ของจริงนี่ดูชันมาก ฮักนอแล ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางไปดอยอ่างขางนะครับ อากาศดีดีวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะไปแคมปิ้งครับ ข้างบน ตรงจุดชมวิวม่อนสน แบบบรรยากาศดีมากเห็นเป็นวิวภูเขาเลย ก็ระยะทางตอนนี้ก็ เหลือประมาณ100 กว่าโลครับ ก็น่าจะอีกไม่ไกลเท่าไหร่แต่ทางคดเคี้ยวครับ ต้องค่อยๆขี่ไป เส้นทางสวยมากครับ เมื่อวานฝนตกแบบทั้งวันเลยครับ วันนี้เลยอากาศดี ล้างฝุ่นออกไปหมดเลย อากาศแจ่มใสครับวันนี้ แดดดีแล้วก็อากาศเย็น วิ่งถนนเส้น 107 ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปทางอำเภอฝาง เมื่อกี้ถ่ายรูปมา วิวนี่สุดยอดจริงๆนะ ดอยอ่างขางเลี้ยวซ้ายนี่ฮะ หรือเปล่า ตะกี้ที่มีแยกครับผม มันเป็นแยกขึ้นดอยอ่างขางฝั่งเชียงดาวนะครับ ถ้าอยากขึ้นฝั่งฝางก็ให้ตรงไปครับผม ตรงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายครับ ถึงแยกดอยอ่างขางแล้ว ตรงไปเป็นอำเภอฝางนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปดอยอ่างขาง 25 กิโลครับ 107 เข้าเส้น 1249 ผมเคยเห็นในวิดีโอนะ แบบทางมันก็ ดูชันพอสมควรนะ ไม่รู้ว่าเห็นกับตาตัวเองแล้วมันจะชันขนาดไหน ต้องเห็นของจริงครับ บางทีดูในกล้องไม่รู้ครับ ว่ามันชันหรือไม่ชัน ขี่มาเรื่อยๆก็เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงนี้ชันมากครับ อ๋อ เห็นวิวอะฮะ อย่างสวย วิวตรงนี้แจ่มเลย อันนี้ทางขึ้นหรือทางลงวะเนี่ยมองไม่เห็นนะ ทางขึ้นนะ เวลาขึ้นนี่ต้องระวังรถสวนด้วยนะ บางทีรถเขาแหกโค้งมาอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูดีๆครับ กี้ก็เป็นป้ายเตือนนะครับแบบ ถ้าคนที่ไม่ชำนาญก็งดใช้มอเตอร์ไซค์ automatic ครับ แต่ถ้าใครที่ชำนาญก็ลองขี่มาดูครับ มันอยู่ที่ใจนะกับฝีมือด้วย นี่แหละน่าจะเริ่มต้นโค้งลำไส้แล้ว ที่เขาเรียกกันครับแบบโค้งลำไส้ นี่ต้องวนออกมานิดนึงระวังรถสวนหน่อย นี่ก็ขึ้นยาวเลย มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ จอดถ่ายรูปนิดนึง จอดถ่ายรูปจอดถ่ายรูป โอเค ขาตั้งคู่ไว้ กำเบรกด้วยนะ โอเค ลงจากขาตั้งคู่ทางชัน ต้องกำเบรกนิดนึง ขึ้นมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอากาศก็ เย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับสวยดีฮะข้างหน้า ดูโอ้โหอันนี้ก็สุดยอดโอ้โห โอ้โห ดูจากในกล้องไม่รู้ชันป่ะนะแต่ว่า ของจริงนี่ดูชันมาก ดูสิชันนะ ชันจริงๆนะครับ อ๋ออันนี้ก็อย่างชันครับข้างหน้า คือมันชันแบบต่อเนื่องกันที่นี่ ลองตีออกนิดนึง รถผมไปได้แค่นี้ครับ <laughs> มันชัน แต่แบบดูสิหมอกเต็มเลย อากาศนี่แบบกลิ่นเหมือนเมืองนอกเลย อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ ฤดูร้อนอากาศไม่ดีมาบนดอยนี่สุดๆครับ อันนี้ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ แต่ข้างหน้ารู้สึกจะชัน มีสมาธิครับเวลาขี่อย่าหันไปดูวิวบ่อยครับ เดี๋ยวก็ได้เห็นครับ ปิดได้ไง ทำไมปิด ตอนนี้ผมก็แอบเซ็งนิดนึงครับ ตั้งใจมาแคมป์ตรงนี้นะเนี่ย ดูครับบรรยากาศสวยมากครับที่นี่ เงียบซะด้วย ปกติคนก็น่าจะเยอะครับ ไปดูจุดชมวิวข้างล่างครับ ลานกางเต็นท์นี่ ที่ม่อนสนนี่ก็เป็นของเขตอุทยานแห่งชาติ ดอยผ้าห่มปกนะครับ มาดูจุดชมวิวกัน สุดๆครับ จุดชมวิวม่อนสน นี่ครับวิว ตรงนู้นเราก็จะเห็นโค้งลำไส้ที่เราเพิ่ง ขี่รถผ่านกันมานะครับ วิวตรงกลางระหว่างภูเขาก็จะเป็นแบบวิวเมืองฝางครับผม สุดยอดครับที่นี่ นี่ครับลานกางเต็นท์ก็จะอยู่แบบนี้ เห็นวิวเลย ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนี่แบบคงสวยสุดๆแน่นอน เนี่ยถ้าผมกางได้นะ ผมคงกางตรงนี้ ครับวิวแบบสุดยอดครับ เดี๋ยวจะไปดูจุดชมวิวนะครับที่ใกล้ชายแดนพม่า มีลานกางเต็นท์ด้วยตรงนี้ น่าจะมาถูกทางแล้ว ชายแดนไทยพม่าอีก1 กิโลครับ อยู่ตรงบ้านนอแล บ้านนอแล ตรงน่าจะเป็นฝั่งพม่านะ สวยครับแถวนี้ เข้ามาลึกเลย มีหมาอยู่ข้างหน้า เอา ทำดีสวยเลย ไปดูกันครับ ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลครับ ฮักนอแล เห็นตรงนู้นไหมครับ ตรงนู้นนี่คือฝั่งพม่าเลย รอบๆเนี่ยครับ รอบๆเป็นฝั่งพม่าหมดเลย วิวสวยครับ สุดเขตประเทศไทยชายแดน ไทยพม่า อันนี้สุดเขตเลยครับผม ชิดมาก เนี่ยครับ อันนี้สุดเขตเขากั้นไว้เลย ตรงนู้นฝั่งพม่าครับ พม่าเขาก็กั้นรั้วของเขา ฝั่งนั้นคือฝั่งพม่าเลยครับ สุดจริงๆครับเนี่ย กั้นรั้ว ขอบชิด เที่ยวภาคเหนือนี่ผมชอบมากครับ มันได้ไปไหนแบบไกลดี ไม่รู้ว่าแถวหมู่บ้านนี้ กางเต็นท์เลยหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าคงมีครับ รู้สึกข้างบนนี้จะไม่มีที่แคมป์จริงๆครับเนี่ย เขาปิดกันหมดเลย เดี๋ยวอาจจะลงไปเชียงดาวครับเผื่อมีที่กางเต็นท์ เดี๋ยวเราจะไปทางอำเภอเชียงดาวนะครับ แบบที่ดอยอ่างขางนี่แบบผมเสียดายมากเลยไม่ให้กางเต็นท์ เสียดายจริงๆครับตอนคืนน่าจะเย็นสุดๆน่าดู สงสัยผมคงต้องกลับบ้านแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ